Cobra Gold สองพันยี่สิบห้า การฝึกร่วมผสมนานาชาติประจำปี ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อพัฒนาขีดความสามารถการประยุกต์ใช้กำลังรบในสถานการณ์วิกฤตต่างๆ ที่หลากมิติ เป็นบทพิสูจน์ความแข็งแกร่ง ความสัมพันธ์ ความท้าทายต่อความมั่นคงในรูปแบบใหม่ ที่กำลังจะเริ่มขึ้นในพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศ มีกำลังพลกว่า แปดพัน นายจาก สามสิบ ประเทศเข้าร่วมการฝึก ซึ่งจะมีพิธีเปิดและปิดการฝึกที่กองทัพภาคที่สอง จังหวัดนครราชสีมา วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด